สวัสดีครับ ปะกั๋นแหมแล้วนะครับ วันนี้เฮามากั๋นแถวจอมตองนะครับ ก่อนถึงวัดพระธาตุมีตางแยกสี่แยก เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายมาสักหน่อย เฮาก็จะปะวัดเนาะ วัดอยู่ตางในหน่อยนะครับ ถ้าบ่มีอัน GPS เนี่ยก็ถามเจ้าบ้านเจ้าจองแถวหั้นก็ได้นะครับ ว่าวัดทิพย์อัปสรอมรอินทร์ ก็ว่าวัดน้อยวังสะแกงนะอยู่ตั๊ดใดนะครับ ถ้าเลี้ยวรถเข้ามาแล้วเฮาก็จะเข้ามาแถวในเขตวัดนะครับ ก็มีซุ้มประตูโขงจัดงามนะครับ มีนาคสองตั๋วใหญ่สีเขียวสีขาวนะครับ คอยต้อนฮับเฮา ก็บริเวณวัดก็กว้างขวางดีนะครับ บริเวณวัดกว้างขวางดีครับ มีตี้จอดรถกว้างนะครับ จะจอดรถบัส รถยนต์ รถเครื่องหยังก็ได้นะครับ กว้างพอสมควรเลยทีเดียว ตี้นี่นี่เปิ้นจะเอาไว้เป๋นสถานที่ปฏิบัติธรรมอีกครับเนาะ ใผตี้ต้องก๋านจะปฏิบัติธรรมก็สามารถมาใจ๊ตี้นี่ได้นะครับ ก็ตี้กว้างขวางร่มรื่นนะครับ สวยงามนะครับ ปลอดโปร่งดีตวยนะครับ โปร่งก๋ายโปร่งใจ๋สบายดีนะครับ เฮาก็ลองเตียวเข้าไปนะครับ ลองเตียวเข้าไปต๋ามตางต๋ามซุ้มเปิ้นเนาะ ก็เปิ้นจะมีตางเตียวหื้อนะครับ ตางเตียวสีขาวงามนะครับ สะอาดสะอ้าน อันเป๋นสง่างามดีนะครับ สีขาวบ่ได้ บ่ได้ บ่ต้องมีสีอะหยังมาแซมนี่นะครับ มันก็ตึงจัดงามแล้วครับ เหมือนจิตใจ๋คนเฮาเนี่ยครับ จิตใจ๋ธรรมดาธรรมดาตี้ขาวใสสะอาดนี่นะครับ มันก็สวยงาม สวยงามอยู่แล้วนะครับ เฮาเตียวเข้ามานะครับ เตียวเข้ามาตางเผิกซ้ายของพระวิหารเนาะ แต่ว่าเป๋นเปิกขวาของเฮา เวลาเฮาเตียวมานี่เนาะ เป๋นเปิกขวา เวลาเฮาเตียวเข้าไปเนี่ย มันจะมีอยู่ตางขวา ตางในก็จะมีศาลา เป๋นศาลามหาราชนะครับ ตางในก็จะมีรูปปั้นของมหาราชของเมืองไทยเฮานี่นะครับ เจ็ด แปด เก้า องค์ก่อนนะครับ ตั้งเรียงรายเป๋นสง่างาม ท่านเหล่านี้ก็มีบุญมีคุณกับเฮา กับแผ่นดินของเฮาเนาะครับ ตี้เฮายังสามารถยืนยงคงอยู่กู้หน้ากู้ต๋าชาวบ้านชาวเมืองชาวโลกได้นะครับ ก็เพราะท่านทั้งหลายเหล่านี้เนาะ แต่ก็บ่ใจ้หมายความว่าองค์อื่นๆ เปิ้นบ่มีบุญมีคุณนะครับ องค์อื่นก็มีบุญมีคุณเหมือนกั๋น แต่ว่าองค์ตี้เปิ้นคัดสรรมานี่นับว่ามีบุญคุณต่อประเทศบ้านเฮานี่นักนะครับ สร้างคุณูปการกับบ้านเมืองเฮาเป๋นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะองค์สุดท้ายนี่เฮาก็ปากั๋นเกยเปิ้นอยู่เนาะ ยังได้อยู่ในรัชสมัยของต้านก็เป๋นตี้เคารพรักของประชาชนทั้งหลาย จ๋นได้สมญานามว่ามหาราชนะครับ กะนี้เฮาลองเตียวไปตางเผิกขวาของวิหารนะครับ เผิกซ้ายของเฮาเวลาเฮาเตียวเข้าไปเนาะ ก็อันจะปะองค์พระธาตุนะครับ มีพระธาตุงามอยู่หลังนึ่งกับมีพระอุโบสถนะครับ ลายไปอยู่ตังหลังนะครับ อันนี้ก็เป๋นพระธาตุอันตี้เปิ้นแป๋งขึ้นมาเด่นอยู่ก๋างข่วงเลยนะครับ จื้อว่าพระธาตุอะหยังหา ดูต๋ามป้ายก็แล้วกั๋น ถัดจากพระธาตุมานะครับ มีประตู๋โขงเตียวซื่อเข้าไปนะครับ ซื่อเข้าไปหาพระอุโบสถเนาะ โอ้ อุโบสถตี้นี่ถึงแม้จะองค์น้อยนะครับ แต่ว่างามเนาะ เป๋นสง่า มีบริเวณชัดเจนนะครับ มีพญานาคสองตั๋ว สีขาวสีเขียวเนาะ คอยพิทักษ์รักษา ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ อุโบสถปิดแหมละเข้าบ่ได้นะ เสียดายแต๊ๆ แต่ว่าสังเกตยอดมันนะครับ จ้อฟ้าอะหยังก็ยังบ่แล้วเนาะ ยังบ่ได้ใส่เนาะครับ ใผมีศรัทธาก็วันหลังไปแอ่วไปใจ๋ฮอมก้าจ้อฟ้าเปิ้นก็ถ้าจะได้บุญได้กุศลนักเนาะครับ กำนี้เฮาจะปากั๋นเตียวเข้าไปในพระวิหารหลวงแล้วนะครับ วิหารองค์ใหญ่นะครับ มีสง่ามากนะครับ เตียวผ่านอันพญานาคเข้าไปนะครับ พญานาคเปิ้นก็จัดงามนะครับ งดงามมาก สังเกตพญานาคตี้นี่นี่เป๋นสีเขียวกับสีขาวนะ ถ้าจะมีนัยยะสำคัญอะหยังสักอย่างนึ่งนะครับ ตี้จะบ่งบอกหื้อเฮาฮู้ว่าตี้นี่เป๋นตี้อะหยังอี้นะครับ เตียวขึ้นวิหารไปครับ กองเฮาเตียวขึ้นมาบนวิหารนะครับ เฮาก็จะเห็นพระประธานเนาะ องค์งามนะครับ นะ เป๋นพระพุทธรูปสีทองคำเลยนะครับ ทรงเครื่องอย่างกษัตริย์เนาะ เป๋นพระทรงเครื่องนะครับนะ สง่างดงามนั่งอยู่นะครับ ส่วนตังหลังของเปิ้นเนี่ย ประดับด้วยกระจกเงาเป๋นแผ่นน้อยๆๆๆๆๆ นะครับ ส่วนบริเวณภายในเนี่ย แถวฝาแถวหยังนี่เฮาจะบ่หันมีก๋านเขียนอะหยังเลยนะครับ บ่มีก๋านเขียนฮูป บ่มีลวดลายหยังสักอย่างนะครับ ก็เรียบๆ สะอาดเหมือนกับจิตใจ๋เฮาเนี่ยครับ บ่ต้องมีหยังสักอย่าง มีความเรียบสะอาดนี่ก็งดงามแล้วนะครับ เป๋นใจ๋ตี้งดงามแล้วนะ มีบุญมีกุศลแล้วครับ มาแผววัดแผววาครับ ทำบุญทำตาน วันนี้เฮาฮอมชำระหนี้สงฆ์เป๋นก้าน้ำก้าไฟนะครับ แบงค์ซาวทำงานเหมือนเดิมแล้วครับ เฮาก็ออกจากพระวิหารมาเนาะ ออกจากวิหารเตียวมาตางหลังวิหารนะครับ เปิ้นบอกว่าหลังวิหารเนี่ย มีอันตำหนักนะฮะ มีหอหรือตำหนักก็แล้วแต่เจ้าแม่จามเตวีนะครับ เพราะประวัติตี้นี่เปิ้นว่าเจ้าแม่จามเตวีเนี่ย ล่องเรือมาเสร็จแล้วก็ก๊องตกน้ำอะหยังนี้ก็ครับเนาะ ก็เลยมาแป๋งอันวัดไว้ตี้นี่นะครับ ไว้เมินนานจ๋นกระทั่งว่าบ่าเดี่ยวนี้มันทรุดโทรมบ่ค่อยจะเหลืออะหยังแล้วนะครับ แล้วก็มีคนเปิ้นมีนิมิตมีอะหยังก็มาแป๋งมาสร้างใหม่นะครับ หื้อมันสวยงามต๋ามในนิมิตตี้เปิ้นว่าไว้ว่าต้องก๋านจะเอาไว้เนี่ยอะหยังนี้นะครับ ต๋อนนี้เฮาก็ออกจากหอเจ้าแม่มานะครับ เตียวไปหลังหอเจ้าแม่สักหน้อยนะครับ เฮาก็จะปะว่ามีอันซากของอุโบสถเก่านะครับ กับอันพระธาตุเก่า อันนี้คงเป๋นวัดเดิมตี้เจ้าแม่สร้างไว้นะครับ แล้วก็พังทลายไปจ๋นกระทั่งว่าบ่ค่อยเหลือหยังครับ เป๋นต๋ามวัฏสงสารของโลกนั่นนะครับ ทุกสิ่งเกิดขึ้นเป๋นธรรมดาก็ดับไปเป๋นธรรมดานะครับ แต่ยังปอมีเหลือซากอยู่ก็ก่อสร้างแป๋งกั๋นขึ้นมาใหม่ครับ อันวัดนี้ก็อยู่ติดแมะกับน้ำปิงเลยนะครับ แมะน้ำปิงเลยก็ต๋ามต๋ำนานนะครับ ตี้ว่าก๊องมาตกมาจ๋มหายตี้นี่นะครับ เปิ้นก็เลยต้องแป๋งไว้ข้างน้ำแม่ปิงตี้นี่แหละครับ นะครับ หล่ายปู๊นนี่ก็จะเป๋นอันฮ้านอาหารอย่างตี้เปิ้นขายลาบป๋าขายอย่างนะครับ ของอันจ๋อมตองเนี่ยนะครับ ตี้มีจื้อนะครับ แถวๆ ข้างวัดนะครับ ข้างวัดจ๋อมตองครับ เอาละครับ จากหลังวัดเปิ้นมีก่อสร้างมีหยังเนาะครับ เฮาก็มาตังหน้าวัดนะครับ มาแผวตังหน้าวัดก็จะหันมีเทวรูปอยู่สององค์นะครับ ก็เป๋นเจ้าแม่ทิพย์อัปสรกับเจ้าป้ออมรอินทร์เนี่ยอย่างนี้นะครับ ตี้เปิ้นเป๋นอันจื้อของวัดของวาตี้นี่เนาะครับ ประวัติเป๋นอย่างใดนี่ ถ้าจะต้องไปค้นหาเอากั๋นคนเดียวแล้วเนาะครับ วันนี้ก็เอามาอี้กั๋นก่อนเนาะครับ เวลามีน้อยครับ ก็จะไปลืมกดไลก์ กดแชร์ กดอะหยังหื้ออ้ายสองปันเปิ้นตวยนะครับ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อหมู่เฮานะครับ